เอ้ย พาไปตัด ตัดสั้นแล้วมันตลกอะ พังเขาแล้ว ตัดสั้นแล้วมันตลก ตัดผมหน้าม้าสั้นแล้วตลก สวัสดีค่ะ สวัสดีหนึ่งท่านนะคะ นอนน้อยแล้วเป็นหูอิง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  เป็นเหมือนนอนไม่พอ สวัสดีสี่ท่านนะคะ สวัสดียามเช้าๆ นะคะ สวัสดีวันพฤหัสบดี โอ้ย บ่แม่น วันศุกร์ <laughs> ใครพาไปตัดผมหน้าม้าสั้นขนาดนี้ และอันนี้มันก็ดึงขึ้นไปหยังปะเนี่ย โอ้ย เมื่อวานนี้คือบ่ได้เป็นจั่งซี้ ผมหน้าม้า เมื่อวานนี้ไงไม่ได้เป็นแบบนี้ อยากสั้นหลายก็สิหนีบขึ้นตั๊วเนาะ สวัสดี 14 ท่านนะคะ อากาศเย็นเด้อมื้อนี้ ฝนตกริน สวัสดี 17 ท่านนะคะ สวัสดีจากจังหวัดนครพนม อำเภอธาตุพนมนะคะ อากาศเย็นวันนี้เราฝนตกรินเบิดคืน ตัดผมหน้าม้าสั้นได้เป็นจั่งซี้ แต่อยากหัว ไม่ ตอนตัดเมื่อวานนี้มันไม่ได้เป็นแบบนี้ ตัดฟ้าวนะ เมื่อวานนี้มันก็บ่ได้เป็นจั่งซี้ สวัสดี 42 ท่านนะคะ เมื่อวานนี้มันก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นะ แล้วมันก็บ่ได้เป็นอันบ่ซ้ำกัน อันนี้เมื่อวานนี้ก็ตัดก็ดีๆ อยู่ พังเข้าแล้ว หนีบคลิปไว้ตรงนี้ เฮ็ดคือเด็กน้อยหั้นนะ เฮ็ดคืออันสาวส่ำน้อยขึ้นใหม่ เอาแต่เพิ่นสิเฮ็ดไปหั้นนะ ไม่ใช่อะไรหรอก เรานอนแล้วมันชี้ขึ้นแล้วมันก็เลย เหมือนมันสั้นมาก สวัสดี 53 ท่านนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจากจังหวัดนครพนม อำเภอธาตุพนมนะคะ ตลกขนาดเลยมื้อนี้ หน้าตาดื๋อมากเลย แฮะ สวัสดี 55 ท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ตากระตุกกระบวม ก็คือว่าบ่ได้อันนั้นนะ คือว่าอันบ่ได้นอน เดิกแฮง เดิกแฮง บ่เดิกแฮงก็ 5 ทุ่มละ สวัสดีคุณพงธรนะคะ สวัสดีค่ะ ทักทายกันยามมื้อเช้านะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ พังเข้าแล้วอะยะ พอที่อยู่ดีๆ ก็มีคนมารัก สวัสดี 49 ท่านตอนนี้นะคะ พี่เต็มขอสวัสดีจากจังหวัดนครพนม อำเภอธาตุพนมนะคะ คือตอนนี้บ่รู้สิเว้าหยัง <laughs> ตอนนี้ไม่รู้จะพูดอะไร เพิ่งตื่น เพิ่งอาบน้ำแล้ว เพิ่งหยัง คิดหยังบ่ออก กำลังสิไปเฮ็ดงาน สวัสดีวันศุกร์ผ้าไทยนะคะ พี่เต็มมาหาหลักกิโล เขาบอกว่ามาหาหลักกิโล มีคนบอกว่าให้เปิดไลฟ์ปะไว้ข้ามคืน เพิ่นว่า พี่เต็มบ่กล้าเฮ็ด ไม่กล้าทำ หนึ่งคือแบบ มันเป็นคือเฮ็ดเล่นหั้นนะเนาะ ในความรู้สึกแต่ละคนมันบ่คือกัน มันบ่คักใจ ว่าง่ายๆ ก็คือว่า พี่เต็มมันบ่คักใจ สวัสดี 41 ท่านนะคะ ลงมาหรือยังผมนะมา โอ๊ย ถ้ามันสิบ่ลง ฉันก็เหน็บขึ้นก็ได้อยู่ได้ ถ้ามันไม่ลงมาเนี่ย ฉันก็เหน็บขึ้นก็ได้อยู่นะ ดีสัก ยังง่วงนอนอยู่ สวัสดี 36 ท่านนะคะ สวัสดี 32 ท่านนะคะ แวะมาทักทายเฉยๆ นะคะ หิวข้าวนะ ตื่นเช้าเลยหิวข้าว เพราะว่าตื่นมาร่างกายทำงานเร็ว เมื่อคืนนี้อากาศแบบดีมาก อากาศแบบนอนแบบบ่ต้องเปิดหยังเลย พี่เต็มมามัก อากาศธรรมชาติ อากาศแบบเย็นธรรมชาติ พังเขาแล้วอายะ ว่าที่อยู่ดีๆก็มีคนมาลา เอา สวัสดีเก้าท่านนะคะ บ่จักความสิเว้ามื้อนี้ ยังบ่ส่วงนอน สวัสดี 21 ท่านที่ผ่านเข้ามานะคะ พี่เหลี่ยมสิอัน มื้อนี้เป็นเวรโรงเรียนนะคะ เวรตอนเช้านะคะ แต่ว่าฝนตกก็สิบ่ได้ยืนหน้าโรงเรียนดอก เตรียม ต่อไปเราก็จะปัดขนตานะคะ อันนี้ใส่ดีแฮง ใช้ดีมากเลยนะเนี่ยนะ ปัดขนตาแล้วก็ปัดคิ้วต่อเลย อันเดียวกัน แต่ที่จริงมันก็ไม่ได้ใช่อันแนวของมันอีหลี แต่มันก็ใช้ได้ ทำให้คิ้วดกขึ้นด้วย อันดิ ทาใส่เจ้าของอะ พังเข้าแล้ว อายะ พะทิ อยู่ดีๆ ก็มีคนมารัก ติสะ ขอบคุณคุณพงศธรนะคะ ที่ทักทาย P'TEM นะคะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจนะคะ เพิ่นว่าอิหยังเกาะ 7 ล้านดวงตา เพิ่นว่า พากันเว้ากัน สวัสดีสองท่านนะคะ ทางเขาแล้ว โอ้นอ แม่นมันกี่เปอร์เซ็นต์ละน้องนี่บ่ได้เป็นของนิว ย้านอ้ายบ่สิวกะตาน้อย ย่านได้มาจ้าจอย ลอยทำมืดตาม ย่านไอ้ต้มแม่ฮ้างตกค้าง มาแม่คำเด้อคำเอ่ย ประวัตินางเอ๋ย เอ้า ในกล้องคือแดงแฮงแท้ คันจมูก คันจมูก ขอบคุณเจ็ดท่านที่อยู่กับ P'TEM ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ P'TEM ก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอามาทักทายก็บ่ได้เว้าอีหยังหลายเนาะพี่น้องจ้า เป็นสมองบ่แล่น มันเป็นแบบเว้าหยังบ่ออก เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปโรงเรียนกันแล้วนะคะทุกคนค่ะ เอาเป็นว่าเราไปคนโรงเรียนกันดีกว่า ไปทำงานกันดีกว่าเนาะพี่น้องจ๋า ไป เอาเป็นว่าพี่เต็มขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาทักทายพี่เต็ม ที่เข้ามาแวะเข้ามานั่งเฝ้าพี่เต็มเนาะ หลายคนที่สิแบบเข้ามาแล้วบ่ได้ทักทายแหละ แต่ก็นั่งเฝ้าเนาะ พี่เต็มก็ขอบคุณมากก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตาม ทุกๆการรับชม บ่ว่าสิรับชมพี่เต็มผ่านทางไลฟ์สด ผ่านทางช็อตวิดีโอ คลิปวิดีโอ แล้วก็แถบชุมชนนะคะ พี่เต็มก็ขอบคุณมากก็แล้วกัน สำหรับไลฟ์นี้ พี่เต็มขอตัวก่อนนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย